มันมีแห่งเดียว น้ำใจมันทำซึ่งแฟนผมมาต้อนหลาย มาวันนอนนี่กันนะ เนี่ยแต่เมียใจผมไหม ใจคน ผู้ใหญ่ที่คนโต แต่ห้องเลยเลย อ๋อ
ว่าก็ว่าเก่าเอา
น้ำกันน้ำกัน
เออ
น้ำ
ครับ
ซึ่งนี่ก็บอกว่าถ้าในเมื่ออีเดินหน้าคือตกลงว่าอีสมัครแล้วก็ให้เดินหน้าให้เต็มที
ครับ
เดินหน้าให้เต็มรูปนะเพราะว่าโดยปกติแล้วมันก็จะเป็นคนที่ว่าคอยให้ความช่วยเหลือคนที่ว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆครั้ง ด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่หลายๆเรื่องไม่ใช่บอกว่าเรื่องการเมืองเรื่องอะไรคืออะไรที่ว่าพ่อจะช่วยได้คือจะเป็นผู้ช่วยและก็จะเป็นผู้ให้ ตลอดมา
ครับนิสัยของผีเขา ปันปรือมั้ง
นิสัยอาจจะว่าพูดค่ะในเรื่องก็คำพูดอาจจะพูดจาโผงผางบางทีอาจจะว่าไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความจริงใจพูดออกมาจากใจจริงจะไม่ค่อยว่าใส่หน้ากากหรือว่า
ในระดับสังคม
คือคิดอะไรก็จะพูดในนั้นนะถูกก็คือบอกว่าถูกช่วยได้ก็คือบอกว่าช่วยได้คือเป็นคนที่ว่าพูดจริงและก็ทำจริง
ทางปีสนับสนุนมันปรือมั้งนะถ้าว่าที่เขาลงตรงนี้แล้ว
ก็ให้การสนับสนุนทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น ตอนหลับแค่คือว่าส่วนมากก็จะอยู่เบื้องหลังอะนะเพราะว่าเขาเดินหน้าอยู่คนหนึ่งในส่วนมากก็จะอยู่เบื้องหลังให้การสนับสนุนไม่ว่า ด้าน อะไรต่างๆให้ความอำนวยความสะดวกไม่ว่าแขกไปไทยมาหรือว่าอะไรเนี่ยที่ช่วยได้คือจะสนับสนุนช่วยเหลือทุกเรื่อง
คือทางครอบครัวพร้อม
พร้อมค่ะ
ใต้ถึงฟากอำเภอทิงพระนะ คือให้ชาวบ้านมองว่าผมนายนครินทร์บุญคง วงเล็บนายหัวแดง พูดจริงทำจริงรู้จริงไม่ทิ้งพื้นที่ ถ้าพี่น้องเห็นใจกาโปรดเหลือผมข้าไปเลยว่าจะอะไรจะดีหรือไม่ดีพี่น้องคอยดูปีเสตัดผมเอง ถ้าเมียปรึกษาลูก
ผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้รักผู้ใหญ่ผมไม่ได้ปรึกษาอะไรเพราะว่าเราปลอม ตั้งครอบครัว เรื่องสาธารณสุขก่อนครับ เพราะว่าผมขับรถเช้าเย็นไปหาดใหญ่ไปสงขลา ผมมองเห็นโรงพยาบาลสงขลามองเห็นโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลหมอ ผมสงสารก็มากประชาชน พื้นฐานเด็กเราต้องเน้น โรงพยาบาลอำเภอก่อน ถ้าอำเภอ เล่แล้วเครื่องมือเครื่องให้พร้อม การชาวบ้านไม่ไปต้องแออัดและก็ไม่ต้องไปเที่ยวเดินต่างไกลในฐานะเขาเป็นคนยากจน คน ชาวนา ทำหน้าทำลายทำโนดนาลีอย่างนี้ปีกิเลสอ่ะซึ่งจะเสียขายรถไปโรงพยาบาลชาวว่างในป้าว่างในหม้อแต่ถ้าอยู่บ้านจริงปลาก็เก๋ๆบ้านก็จะไปได้อะแต่ถ้าเกินชุดวิสัยจากโรงพยาบาลจริงปลาแล้ว กาไปหมอ กาคิดว่าในหมอนี่กาก็ดี คือเป็นจินสุดท้าย พูดเสียงดังฟังชัด แล้วก็ สิ่งไหนช่วยได้ผมช่วยจริง ผมไม่เน้นเรื่อง เงินเรื่องทองถ้าทุกคน อยาก ที่ว่าเห็นไปตามประชาชนบางคนที่ผมช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างก็คงมี นี่คือผมจะเน้นหนักเรื่องสาธารณสุข ของอำเภอและติงปลา เพราะว่าสาธารณสุขของอำเภอติงปลาคนก็ไม่ค่อยจะมองว่านี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญ ในหมู่บ้านนี้ เนื่องจากว่า เป็นหมู่บ้านที่ลำบากประชาชนก็ยากจนห้าเช้ากินค่ำ แต่บอกเจ็บกายไม่สบายไปหมอสงขลาไปหมอ แต่ว่าทำไมไม่เข้าโรงพยาบาลสทิงพระ เพราะว่าสทิงพระเป็นโรงพยาบาลที่สะอาดดูดี แต่ว่าขาดอุปกรณ์การแพทย์ขาดอาคาร เลยผมข้อเน้นนักเรื่องนี้ที่มาลงสจเขตอำเภอสิงห์ปลาแต่ถ้าผมไม่มี ถ้าผมไม่มี อุดมการณ์และก็ไม่มี ลักษณะกายๆว่าไม่มี ตำแหน่งถ้าไปเดี๋ยวคุยเดี๋ยวพูดก็ว่ามันเสือกมันบา แต่ว่าถ้าผมมีมั่งกับผมคิดว่า ผมคงช่วยเหลือพี่น้องได้ ลักษณะนี้ แต่เรื่องฐานะการเงินผมกากิแล่ปีกิแล่ตัวจอก็ยังดีก็ไม่เกินมือหน้า แต่ว่า ผมสู้ตั้งครอบครัวเมียผมก็สู้ลูกผมก็สู้ ใส่ที่สู้ตรงนี้ เมียก็บอกว่า เดินให้เต็มที่ปี เรามาช่วยเหลือชาวบ้านเรามาช่วยเหลือสังคมเรามาช่วยเหลือประชาชน เราอย่าไปเน้นเรื่อง เงินทองเรื่องป่าโจ้งป่าซี่เรื่องโน้นเรื่องนี้เน้นให้เต็มที่คือช่วยชาวบ้าน แต่ประเด็นยังมีอีกมากแต่ถ้าเกิดว่าผมได้เป็นผมจะชูประเด็นนี้เป็นประเด็นแรก แต่ตอนนี้ผมมาสมัครในนามอิสระ เนื่องจากคนที่สั่งผมได้คือประชาชน ไม่ใช่ว่าคนนู้นตั้งได้คนนี้ตั้งได้ครับ ว่าที่ผู้สมัครสจเขตอำเภอสทิงพระ ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่านายหัวแดง อยู่บ้านเลขที่53/2หมู่5ตำบลสนามชัยอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา สาเหตุ ที่ได้มาเล่นการเมืองในครั้งนี้ เพราะว่าผมได้เดิน ตามรอยผู้หลักผู้ใหญ่ นักการเมือง มาอันยาวนานประมาณ30 กว่าปี แต่มอง ข้างหลังมองข้างมองหน้า ผมพร้อมที่จะลงมาช่วยเหลือพี่น้อง และก็เป็นปากเสียง ของพี่น้องชาวติงปลา
อันดับแรกที่ว่าเรา ต้องการที่มองเห็นว่าเนี่ยในพื้นที่ในอำเภอ